สวัสดีครับ มื้อนี้ เฮาก็มาถึงที่สถานี รถไฟจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่ครับ เออ บรรยากาศ ตอนนี้เฮาก็ สิเดินทางไป สปป.ลาวนะครับผมโดยการนั่งรถไฟไป <coughs> ไปเมืองกันครับว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง โอ้เมื่อย พอดีผมลืมของไว้เซเว่นครับก็เลยเล่นกลับไปเอา มื้อนี้ผมไม่ได้มาผู้เดียวนะครับผมมากับหมู่อีกสองคน แต่ว่าผมเห็นหมู่ ขึ้นไปรอก่อน ยิ่งเฝ้ายิ่งเกิดเรื่องครับ เต้นได้ไปหลงลืม วางกล้องไว้ อยู่เซเว่น จากสถานีขอนแก่นไปลงหนองคายก่อนนะครับแล้วก็ นั่งต่อจากหนองคายไปที่ สปป.ลาวครับ เขาจะไปพักอยู่เวียงจันทน์ ก็เป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกของโม แล้วก็เป็นการออก ต่างประเทศครั้งแรกของของผมเพื่อน
โปรดทราบขบวนรถที่กำลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เหงื่อแตกแต่เช้าเลยกู มาแล้วครับรถไฟมาแล้ว ไม่ได้ก็ถือว่า คนบ่ค่อยหลายนะครับ เอ้ยนี่ตู้นอนเนาะ ตู้นอน แล้วเข้าตู้รถไฟไปเลย
โปรดทราบที่นี่สถานีขอนแก่นก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
ตอนนี้เขากำลังไป นั่งตู้นะครับผมหาตู้นั่ง โอ้ คนอยู่เทิงรถไฟก็ถือว่าหลายอยู่เด้ครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ว่ามันสิบ่หลาย
การรถไฟแห่งประเทศไทย
บอกแล้วว่าคนหลาย
คงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
เลยสุดท้ายได้อ
น้องๆหนูๆอ่ะ
น้องๆหนูๆ เดี๋ยวเข้าไปนั่งตู้ถ่ายเลยครับ
นี่ที่ไหนวะ
ตอนนี้ก็ กำลังเข้าจังหวัดอุดรนะครับผม เขาก็จะไปลง
ซื้อใหม่แล้วก็ไม่เอาใหม่มา
ปลายทาง เอ่อหนองคาย
ไปทางเวียงจันทร์ไปทางเวียงจันทร์
นี่ครับบรรยากาศ แสบตาร้ายครับ เขาก็จะไปลงหนองคายก่อนแม่นบ่
ใช่ลงหนองคายครับ
ลงหนองคายแล้วก็ทำเรื่อง
มันนั่งไปเวียงจันทร์ได้เลย แต่ทีนี้ ยังไงวะ
มันต้องลงมันต้องลงไปทำเรื่องก่อนใช่ไหม
ไม่รู้ไง น่าจะ
อาจอาจจะต้องลงไปทำเรื่องก่อนใช่ไหมถึงจะข้ามได้อะ
แล้วก็ขึ้นรถไฟต่อจากหนองคายไปเวียงจันทน์นะครับผม
เย้
นางเสาได้เพื่อน
คิดถึงลูกถึงเมียครับ
อันนี้เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นการ
ใช่
ออกไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครับ
สุดยอดครับ
ไปจีนเลยไหม
ไปจีนเลยไหมเรา
ว่าไม่ได้หรอ boarding pass นี่หว่าจะได้สองคืน
ตอนนี้ห้องกับฮอดอุดรแล้วนะครับผม สถานีต่อไปก็หนองคายครับ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
泰国国家铁路感谢您选择我们的服务，期待再次为您服务。谢谢您。
ตอนนี้ห้องก็ได้ฮอดหนองคายแล้วครับผม เพราะว่าเราจะไปหาหยังกินเล็กน้อยครับ เพราะว่าต้องถ่ายอีกคนหนึ่งมาจากอุดร มาเจอกันที่หนองคาย นี่ก็เป็นการเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรกของผมนะครับผม ซึ่งก็บ่ได้ไปไกลครับก็ไปแค่หนองคาย เออบ่ผิดครับ ซึ่งก็บ่ได้ไปไกลครับกับก็ไปแค่ไอ้สปป.ลาวเนี่ยแหละครับผม ไป คืนเดียวครับคืนเดียวเราก็กลับมา
แปดโมงมาแล้ว
ไปชมบรรยากาศได้เลยครับว่า ต่างประเทศเป็นจั่งใดนะครับ <laughs>
ก็ตอนก็ตอนกูไปถามมันเก้า
ก็ถือเป็น
เมื่อวานนี้ไปถามมันเก้าโมง
ก็ถือเป็น โอกาสดีด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็ไปตั้งใจจะไปฉลองวันเกิดอยู่สปป.ลาวครับมื้อนี้ก็เป็นวันเกิดผมพอดี
รีบมารีบมารออยู่
วันที่สิบสองตุลาครับ เราเดินทางวันที่สิบสองตุลาพอดี ไปชมกันครับผม ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงครึ่งแล้วนะครับผมเราเดินทางมาจาก จังหวัดขอนแก่นเวลาประมาณตีห้าครึ่ง มาถึงนี่ แปดโมงครึ่งครับ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงนะครับผมมาฮอดถึงหนองคาย ก็แวะกินข้าวกันครับผม ตอนนี้เขากำลังไปด้านนะครับผม
ต้องบอกเล่าดิ
เฮ้ยต้องบอกแล้วดิ
ไปว่าเราก็ไป
เดี๋ยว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 นะครับ
ว่าเราก็ไป
ไปยัง
ไปเลยครับผม
กลับเด้อ
สิ่งวะสิ่ง
เนี่ยข้างบนเนี่ย ร้านไหนวะ ร้านเรื่องอะไรแสน
อะไร ว้าว โอ้โห
ของจริงไม่ติงนังว่ะ
สิ่งที่ว่า เดี๋ยวของเดียว
ได้ไหมครับพาข้าม
ว้าว
ขอบคุณ
ลงลงลง
ขอบคุณนะพี่
ขอบคุณครับ
ของจริงว่ะ
ของจริงไม่จริงดังมาดิ
โคตรซิ่ง โคตรซิ่ง
ตอนนี้ห้องกับพ่อหอนนาด้านแล้วนะครับผม เตรียมโตครับไปเล่าแล้ว
ลำบากหน่อยนะครับตรงนี้คนเยอะไม่เมารถไป
โคตรสุด ไม่โคตรสุด
ห้องกำลังจะไปเฮ็ดเดือน ไปตรวจค้นเขาเมืองนะครับผม
รู้เลือกได้กูจะมาวันธรรมดา
ว่าอยู่
ดูดิ
วันนี้คนค่อนข้างร้ายนะครับผม
ไม่ใช่กัน
เราก็
ตอนนี้เขาก็ขึ้นรถแล้วนะครับ
ไกด์ของเราวันนี้ฮะน้องโอ๊ต
มีมีแผนไปไหนครับวันนี้
มีแผนก็ ไม่ไม่มีแผนครับ เอาอยู่ไม่มีแผน
กินกาแฟ
ครับกินกาแฟ
กาแฟไกลเกิน
เขาก็เฮ็ดเรื่องคำประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะทำไปเล่าเอาไปเมืองกันครับว่าเขาจะไปเที่ยวเมืองใดกันเนี่ย ไปกันเลยครับผม
แก้ว ลอยข้ามแม่น้ำโขง
ตอนนี้ก็ถึงด้านเล่าวแล้วนะครับผม ก็ต้องไปเฮ็ดเรื่องต่อ สู้ๆครับสู้ๆ
นี่ไง
โอ้ อะไรนี่
ผมไม่เคยมานะทีเนี้ย
ต้องถามไกด์นะครับอันนี้คือพระธาตุอะไรครับผม
อันนี้ไม่เคยมาเหมือนกัน
ตอนนี้เขาก็กำลังย่างไป ค่าฟอร์ค่าฟรีนะครับผม
โบราณปะเนี่ย
ใช่ใช่
ถ่ายรูปดูวะ ตอนนี้เขาก็มาเห็นปราสาทเอ้ยว่าเป็นพระธาตุ พระธาตุเก่าแก่นะครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นพระธาตุอิหยัง ตอนนี้เขากำลังย่างไปเมืองพระธาตุ ที่เก่าแก่นะครับผม อยู่กลางนครหลวงเวียงจันทน์ครับ สรุป
เขาไม่มีป้าย
สรุปอันนี้คือพระธาตุหยังครับ
หาป้ายก่อน
เดี๋ยวหาไปกันครับ
เดี๋ยวหาปลายอ่านกันด้วยครับ
แบบไม่รู้อีหลี
จัดทำโดยอย่างนี้ ว่าน่าจะแม่น
อะไรนี่
ตอนนี้เราก็มาถึง
เหมือนศาลหลักเมืองอย่างนี้เนาะ
อ่านครหลวงเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นี่ไงข้างหน้านี่ไง ด้านหน้าอยู่นี่ ด้านหน้า
<coughs> เรากำลังย่างไป หาคาเฟ่แต่ว่าไม่เห็นพระธาตุ ก็เลยแวะถ่ายรูปก่อนครับ
สรุปมันเป็นประถาดครับผม พระเจ้าอื่นสวน
สวน
สวนธาตุคำธาตุคำ
สวนธาตุดำ
ส่วนภาค
ธาตุคำ
อ๋อ สวนธาตุคำนะครับผม
ไม่เห็นค่ะ
เขาได้ชื่อธาตุคำนั่นแหละ
อุปกรรม อุปกรรมทำการบู นี่คือข้างหน้าดิ การบู
เดินทางต่อ
ไปกันต่อ พาเข้าเซเว่นซื้อครีมกันแดดด้วยนะพรุ่งนี้ ดู <laughs> ดูท่าแล้ว
เดี๋ยวเซเว่นอยู่ไหน
แปรงสีฟันนำเด้อของกูอะ บ่ได้พกมานำเด้
ทำไมไม่ซื้อมินิบิ๊กซีเมื่อกี้ หาใหม่หาใหม่ไม่เป็นไร เอาแล้ว
นี่ก็เป็นประสบการณ์แรกนะครับผมที่ข้ามมาต่างประเทศ มามาครั้งแรกก็ถือว่าบ่ได้แย่นะครับ ใช่ไหมเต้
ใช่ไม่แย่เลยโอเคนะ
บ่ได้แย่ครับบ่ได้แย่
สำหรับผมโอเคเลยฮะ ถ้าคนชอบเดิน
ตอนนี้ก็ อากาศประมาณ สามสิบองศาเซลเซียสได้บ่
สามสิบสองสามสิบสามประมาณนี้
เออประมาณนี้ครับ
ไม่ได้ก็ร้อนอยู่แต่ก็ไม่ได้แดดจ้าขนาดนั้น แหละ
ถามว่า บรรยากาศแตกต่างแตกแตกต่างแตกต่างจากไทยบ่ก็บ่ได้แตกต่างครับ
แตกต่าง พูดใหม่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 
นี่ล่ะเรียวๆของแท้
ฝั่งโน้นเดินฝั่งโน้นเดินฝั่งโน้น เดินฝั่งโน้นเดินฝั่งโน้น รู้สึกว่าจะเป็นวันเว
โอซี่นี่
โฟสี่ สวนน้ำพุพระ
ตอนนี้เขาอยู่ไสครับตอนนี้
อยู่หนองคายครับ
ตลาดอะไรนะครับไกด์
ตลาด ตลาดอะไรเนี่ยตลาด
Sunset Market
เซนมาร์เก็ต
Sunset Night Market Night Market ครับ
Night Market
ก็คือฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งของเครื่องเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มเออถ้าภาษาลาวเขาเรียกว่าเครื่องเครื่องก็คือรวมทุกอย่างเครื่องนุ่งห่มเครื่องใช้อะไรต่างๆตรงนี้แต่ถ้าอาหารก็คืออยู่อีกฝั่งหนึ่งครับผม
อ่า อ่า อ๋อ เนี่ย บรรยากาศ
ครับเหมือนงานงิ้วอ่ะเหมือนงานงิ้วอ่ะดูดิมี
เหมือนกันอยู่สั่นครับ
อันนี้ไม่ค่อยจิ ไม่ค่อยพอเนี่ย
นี่โอ้มีมีมีของเล่นพร้อมเอาเต้รถบัมดูเต้
เออรถบัมหมอรถบัมหมอ
รถบัมดูวะ
ไม่
ไม่ค่อยไม่ได้เล่นนานแล้วรถบัมอ่ะเราเราเล่นมา
เออ
ปลาหมึกย่างมาล่ะไอ้ลูกชิ้นมาล่ะ
ตรงข้ามนั่นก็เป็น อ่า
ไม่ได้เล่น
จังหวัดหนองคายนะครับผม เอ้าแม่น้ำโขงมันลดดิวะ
ตรงข้ามคือฝั่งไทยนะ
มันไม่ได้ลดพี่เอาจริงมันท่วมมันเพิ่งลด
เอาละเอาละ
ใช่ แต่พอจังหวะที่มันลดมันก็ลดเร็ว
นี่ครับบรรยากาศ ตลาดในมาร์เก็ตนะครับผม ตอนนี้เขาออกมาเมืองบรรยากาศริมโขงก่อน แล้วก็ตั้งใจย่างเข้าไป ที่อ่าตลาดนะครับ
ศรีเชียงใหม่ครับฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามคืออำเภอศรีเชียงใหม่นะครับ
ศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย
ใช่ครับเราก็จะมีแบบ night market ของเราเหมือนกัน
อ๋อ
ฝั่งโน้นใช่ครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันมีด่านด่านผ่อนปลนชั่วคราวที่เขาเปิดข้ามก่อนโควิดอ่ะ
อ่า หมายถึงนั่งเรือข้ามได้
นั่งเรือข้ามมาแล้วก็แล้วก็แบบว่าใช้แค่บัตรประชาชนนั่งเรือมาเช้าเย็นกลับอะไรมาเนี่ยสองฝั่งข้ามหากันได้แต่ทุกวันนี้เขาปิดไปแล้วครับ
อ่า อ๋อ
ดูหมวกไป
ตอนนี้เราก็ได้อยู่ตลาดในมาร์เก็ต ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ตลาดในมาร์เก็ตนะครับผม พาหมูมาหาซื้อหมวก
<laughs> ยังไม่เจอร้านหมวกสักร้าน
ของก็เยอะแยะมากมายนะครับผม
หมวกอะไรถุงเท้า
ถุงเท้าเหรอ
ถุงเท้าเจอแล้วแต่เหลือหมวกฮะ ไนกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าผมจะคุยสำเนียงลาวแบบเหมือนไหม
เออ
อันนั้นคือเขาได้ เก้าพัน
สามพัน
เก้าพันก็คือ เก้าพันก็คือสองหมื่น โตสองคู่
สวยอยู่นะ
สวย
สองหมื่นนี่ถูกกว่าซื้ออยู่
ซื้อกว่าพี่พี่นัท
เออ
ซื้ออีกเออ
Morning Market เลย เอ้า สองหมื่นฝ้า จี ดี โอ โคตรสุด
เมื่อกี้เมื่อกี้ซื้อรองเท้าได้จักบาทครับ
ถุงเท้าถุงเท้า
ถุงเท้าถุงเท้า
สองหมื่นห้า
เอาบอกแล้วไหม
สองหมื่นห้า
เออ
เศร้าเศร้าหาพันเศร้าหาพันสองคู่ก็เป็นประมาณห้าสิบพันห้าสิบพันกีบ
ถือถือว่าแพงบ่
กะ ห้าสิบพันกีบเท่ากับหนึ่งร้อย กับกับแพงอยู่เออเขาสั่ง Shopee ประมาณแบบยี่สิบบาท เออเพราะเป็นอย่างครับผมมันต้องใส่
ถือว่ามาเที่ยวนะ
แม่แม่นะครับมาเที่ยวเปิดใจจ่อยๆครับผมย่อมไม่ครบ โอ้ย เอา
ตอนนี้เขาก็ได้วาบมาอีกตลาดหนึงแล้วนะครับผม
ไม่มันถือมา เอาแม่แม่ห้าสิบพันห้าสิบพัน
สองหมื่น อ่าห้าสิบ
ไอตอนนี้เราซื้ออะไรครับ
เกี๊ยวทอดลาว เขาเรียกว่าเกี๊ยวทอดลาว เขามาทอดอยู่ลาว
เกี๊ยวทอดญี่ปุ่นแต่ว่าทอดอยู่แล้ว
ลาว
โทษครับ
ก็เลยเป็นเกี๊ยวทอดลาว
กินอะไรไง
ไปเอาอะไร
เจียน
เลือกดู
ไม่เดี๋ยวเราซื้อไปแล้วเราเดี๋ยวไปหาหานั่งร้านไอ้ ร้านข้าวนั่งกินพวก
เอาอะไรอีกเออ อยากกินผัดไทยว่ะ
มาตั้งไกลอยากกินผัดไทยโอ้โหคือ
ไปเลยไป ไป
เดินเดินน้ำเดินน้ำ
เดินนำไป
เอากินอะไรอะไรกินอะไรซื้อเดี๋ยวเราไปหาร้านข้าว
โอ้สนใจไหม
อืมไม่
ข้าวแกงข้าวแกง
ไม่ ไม่กี่ว่ะ
ไปเดินไปเดินไป เป็นไงบ้างครับ
ร้อน
ร้อน โอ้โหอหย่างคือไฟลุกบึมบึม เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็อยากเป็นงูวะ โอ้ มีกุ้งเผาความนะครับผม โอ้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 
เอามา
ไม่รู้ให้พี่เขาทอดกัน
ภาษาเทพป่ะ ภาษาภาษาเทพอะไรนะ
ไม่มีแบงค์ย่อยเลยน้ำเปล่า
ฮะ
ภาษาเทพ
อ๋อ
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดหน้าวัดศรีเมืองแล้วนะครับผม
ครับ เป็นวัดพุทธในศตวรรษที่สิบหกฮะ สร้างขึ้นปีหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม เดี๋ยวเรา
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์บ่
ไม่รู้
เอาเป็นหยังคือถึงเลือกมากเลย
ไม่ ไม่รู้
อ๋อไม่รู้
เดี๋ยวเราไปดูกัน
หมู่ผมว่าเฮ็ดบาปหลายแล้วเฮ็ดบุญบ้างว่าซั่นครับ
บาปแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับว่าสิงามปานใด นี่ครับให้ไกลนำทางครับ โอ้เขามาในวัดก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับผม
ซ้ายก่อนเลย
ร่มรื่น
แต่ไม่มีฝุ่นอ่ะ
เดินมาเดินมา วันที่สิบสองตุลาก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดผมนะครับก็ได้ถือโอกาสมาทำบุญ ขอพร เนื่อง เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ของผมเองด้วยนะครับผม ผมเองผมก็บ่ ค่อยรู้จักประวัติปานใดครับแต่ว่ารู้สึกว่า จะเป็นวัดที่ เก่าแก่นะครับผมเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ในนครหลวงเวียงจันทน์ครับตอนนี้ก็เหมือน
เชิญครับ
เหมือน คนจะเยอะนะครับข้างใน
ต้องไปเตรียมของข้างนอกหรือเปล่า ระวังระวัง
ถอยออกมา ข้างๆ
ทำไม่ถูกว่ะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำบุญก่อนนะครับ แต่ภาพบรรยากาศโดยรวมข้างในวัด ประติมากรรมก็สวยงามนะครับผม ตอนนี้เราก็
รถรถรถ
สิเดินทางไปยัง Morning Market แม่นบ่
แมน
ตลาดเช้าครับ
ไปแล้ว
แล้วก็จะขึ้นรถบัส ไปที่ ด่านหนองคายเอ้ย
สะพาน
สะพานด่านสะพานไทยลาว
อยากทำบุญจริงๆไหม
เอาดิ
เปิดเปิดออกมาเลย กดล็อกแล้วก็เดินไปเลย
ก็เป็นทริปที่สนุกสนานนะครับ หนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืน ซ้ำสองวันแล้วเนาะ
สองวันหนึ่งคืน
สองวันหนึ่งคืน
ทางเข้าบ่อนจอดรถ
เขาปีนหัวไปยังแล้ว ตอนนี้เขาก็
ถึงแล้วฮะ
กำลังสีฮอดหม่องขึ้นรถแล้วนะครับผม
ขึ้นรถแล้ว เราจะเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว
เดินทางกลับไปประเทศไทยแล้วครับบ้าน ฮอดแล้วฮอดแล้วครับ อ่า นักท่องเที่ยวผิวสีดิ นี่เราก็มาขึ้นรถบัสนะครับ เพื่อที่จะไป อ่าสะพาน ไทยลาว ไปด่านก่อนนะครับแล้วก็ทำเรื่องข้ามไปไทย กลายเป็นเสร็จสิ้นภารกิจครับ
ครับผมติดตาม
ครับติดตามได้ที่ช่องครับชอนอนอครับผม
ชอนอนอ
กดไลค์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ได้ที่ช่องนอนอครับ
สามที กดสามทีนะครับ
กดสามที
อะไรวะ